ช่วงนี้กลับมาพบกับไทยบันเทิงเช่นเคยครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของ 5 สุดยอดเครื่องรางมหาอำนาจ ความเชื่อและสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่คู่กับคนไทยมานานไม่ว่าสถานการณ์ในสังคมจะเป็นอย่างไรเกิดการระบาดของโควิดหรือไม่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับศรัทธาหรือศาสตร์ต่างๆไม่เคยเลือนหายจางไปมีแต่พัฒนาในหลายรูปแบบมากขึ้นในยุคปัจจุบันกล่าวถึงเครื่องรางของขลังก็มีมากมายหลากหลายประเภททั้งด้านมหาเสน่ห์ใครเห็นใครก็รักแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันแต่ถ้าจะพูดถึงเครื่องรางที่เป็นสุดยอดพุทธคุณด้านมหาอำนาจคงจะหนีไม่พ้นเครื่องรางอาถรรพ์จาก 5 สุดยอดเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยคลิปนี้ไทยบันเทิงรวบรวมมาให้ได้ชมกันครับเครื่องรางชิ้นที่ 1 เสือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยหรือวัดมงคลโคทาวาสคือสุดยอดจักรพรรดิแห่งเครื่องรางในประเทศที่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเครื่องรางหลวงพ่อปานหรือพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจเป็นชาวบางบ่อตำบลบางเหี้ยจังหวัดสมุทรปราการเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2368 มรณภาพเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2453 เสือของท่านดีทางมหาอำนาจและคงกระพันยอดเยี่ยมหรือจะใช้ในทางเมตตามหานิยมค้าขายของก็ดีในปีพ.ศ. 2443 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จไปที่ประตูน้ำคลองดานปรากฏเรื่องที่หลวงพ่อปานได้เอาชิ้นหมูเสียบกับไม้แกว่งล่อเอาเสือที่ตกลงน้ำต่อหน้าพระพักตร์หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าหลวงมีรับสั่งถามว่าที่แจกเครื่องรางเป็นรูปเสือมีความหมายอย่างไรหลวงพ่อปานทูลตอบว่าได้ไปรุกขมูลธุดงค์ในป่าพบเสือใหญ่หลายครั้งได้สังเกตดูเห็นว่าเสือเป็นสัตว์ปราดเปรียวฉลาดว่องไวเฉียบขาดมีตบะและอำนาจสามารถที่จะใช้ตาสะกดสัตว์อื่นให้อยู่ในอำนาจได้ในพระราชนิพนธ์เรื่องเสด็จประพาสมณฑลปราจีนได้เล่าถึงหลวงพ่อปานความตอนหนึ่งว่าคุณวิเศษที่คนเลื่อมใสคือให้ลงตะกรุดได้ผูกข้อมือรดน้ำมนต์ที่นิยมกันมากคือเขี้ยวเสือแกะเป็นรูปเสือเล็กบ้างใหญ่บ้างฝีมือหยาบๆเวลาแย่งชิงก็ขึ้นไปถึง3 บาทว่า6 บาทก็มีได้รูปเสือนั้นแล้วจึงไปให้พระครูปลุกเสก ถัดมาเครื่องรางชิ้นที่2ครับราชสีห์งาแกะหลวงพ่อเดิม เป็นเครื่องรางของขลังยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งที่หาเล่นกันแพร่หลายเป็นอย่างมาก ราชสีห์หรือสิงห์เป็นสัตว์ในวรรณคดีชาดก เป็นสัตว์ที่มีอำนาจเหนือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีถิ่นกำเนิดและพำนักอยู่บนฟากฟ้าป่าหิมพานต์นับว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของท่านที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ พุทธคุณสิงห์ของหลวงพ่อเดิมนั้น เชื่อกันว่ามีอานุภาพครบครอบจักรวาล อาทิด้านมหาอำนาจ ด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ด้านเมตตามหานิยม รวมทั้งการงานเจริญก้าวหน้าเลื่อนขั้น ถัดมาเครื่องรางชิ้นที่ 3 หนุมานแกะหลวงพ่อสุน วัดศาลากุล สุดยอดเครื่องรางประเภทลิงหรือหนุมานที่บรรดานักสะสมต่างเชื่อมั่นในพุทธคุณ และทุกๆคนยกย่องให้เป็นอันดับหนึ่งได้แก่หนุมานหลวงพ่อสุนวัดศาลากุล จังหวัดนนทบุรี หนุมานหลวงพ่อสุนจัดอยู่ในชุดเบญจภาคี เครื่องรางของขลังที่ใครๆอยากเป็นเจ้าของ หลวงพ่อสุนวัดศาลากุลเป็นชาวนนทบุรี ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดศาลากุล ได้รับฉายาว่าจันทโชติ หลวงพ่อสุนได้จำพรรษาที่วัดศาลากุลมาโดยตลอด ภายหลังได้แต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อสุนได้พัฒนาวัดศาลากุลจนเจริญรุ่งเรือง และได้ศึกษาวิชาอาคมจนแก่กล้า และเป็นที่ยอมรับของทุกๆคน หลวงพ่อสุนเริ่มคิดจะสร้างหนุมานสมัยที่ท่านยังเป็นพระลูกวัด ตอนนั้นท่านได้เริ่มปลูกต้นรัก และต้นพุทธซ้อนไว้บริเวณหน้ากุฏิ รดน้ำมนต์ทุกวันจนเติบใหญ่ ภายหลังหลวงพ่อสุนได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาส ท่านจึงได้เริ่มสร้างหนุมาน โดยท่านได้เรียนวิชาสร้างหนุมานมาจากพระนาคทัต จากนั้นท่านได้เริ่มทำพิธีบัตรพลีก่อนทำการขุด เมื่อท่านได้ขุดต้นรักและต้นพุทธซ้อนแล้ว ท่านก็นำไม้ทั้งสองไปตากแห้งจนได้ที่แล้ว ท่านก็ให้พระลูกวัดไปตามช่างที่มีฝีมือทางด้านนี้มาแกะ ว่ากันว่าค่าแกะหนุมานราคาตัวละ1 บาท เมื่อแกะครบตามจำนวนที่ต้องการแล้ว จึงทำพิธีปลุกเสก โดยใช้คาถาหัวใจหนุมาน และเพ่งกสิณไปในบาตรจนหนุมานที่อยู่ภายในบาตรกระโดดโลดเต้น หลวงพ่อสุนปลุกเสกหนุมานแบบนี้ทุกๆวัน จนครบ3 เดือน จึงเป็นอันเสร็จพิธี แล้วค่อยแจกจ่ายแก่ลูกศิษย์ของท่าน และผู้ที่สนใจมาขอไว้บูชา ถัดมาเครื่องรางชิ้นที่ 4 ตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงปู่นาควัดแจ้ง ถือว่าเป็นจักรพรรดิยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทย นับเป็นสุดยอดเครื่องรางหายากที่มีหมุนเวียนในวงการเพียงไม่เกินหลักสิบ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร เข้าใจว่าสร้างไว้เพียงหลักสิบ การมัดสามปล้องแฝงคติธรรมตามความหมายของยันไตรสารณคม อันประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ดวงแก้วสามประการอันประเสริฐที่สุดในโลก สุดยอดมหาอำนาจ มหาบารมีสูงยิ่ง มีเสน่ห์เป็นสง่าราศี และมีความอุดมสมบูรณ์ คลาดแคล้วจากภัยพิบัติต่างๆ รวมทั้งสามารถป้องกันคุณไสยสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ดียิ่งนัก หลวงปู่นาคเป็นลูกศิษย์สมเด็จพระวรรณรัตน์หรือแดง เป็นพระอุปัชฌาย์และมีหลวงพ่อวาง วัดเทียนถวายจังหวัดปทุมธานี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือ นอกจากนี้หลวงปู่นาคท่านยังเป็นสหธรรมิกที่มีความสนิทสนมกับสมเด็จพระสังฆราช หรือแพรแห่งวัดสุทัศน์ และถัดมาเครื่องรางชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 5 พญาครุฑหลวงพ่อวรา วัดโพธิ์ทอง พญาครุฑเป็นเทพในตำนานผู้ทรงอิทธิฤทธิ์กล้าแกร่ง เป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมากที่สุดในบรรดาทวยเทพทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 พระแม่ธรณี มีเมตตาในตัวเองสูงล้น อีกทั้งเป็นหนึ่งด้านความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี และผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้พระครูวิสิทธิพิทยาคม หรือพระอาจารย์วรา ปุญญวโร เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองบางมด จึงนิยมสร้างวัตถุมงคล องค์พ่อพญาครุฑขึ้นมาให้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งคนไทยและต่างชาติได้มีของดีของทรงคุณค่าเอาไว้อาราธนาติดกายสำหรับพุทธานุภาพจากประสบการณ์ต่างๆนานานับร้อยเรื่องราว พระอาจารย์วราเคยกล่าวว่าพ่อพญาครุฑนอกจากจะเป็นเทพเจ้าที่โดดเด่นเรื่องความกตัญญูแล้ว ครุฑยังถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงส่งของแผ่นดิน ดังนั้นหากญาติโยมท่านใดศรัทธาในองค์พ่อพญาครุฑก็ขอให้มีความกตัญญูกับพ่อแม่ผู้มีพระคุณเป็นที่ตั้ง รวมถึงห้ามคิดร้ายบ่อนทำลายประเทศชาติอีกด้วย ในตำนานของพญาครุฑนั้น แม้จะมีอุปนิสัยค่อนข้างดุร้าย แต่พญาครุฑตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้ว่าจะไม่ทำร้ายมนุษย์ และผู้ถือศีลไม่ว่าจะเป็นเทพด้วยกันหรือเดรัจฉาน หากมีศีลมีธรรมเป็นที่ตั้งในจิตใจ พญาครุฑจะไม่ทำลาย มีแต่จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชู พระอาจารย์วราบอกด้วยว่า หัวใจของการบูชาองค์พ่อพญาครุฑข้อแรกต้องไม่ลืมละทิ้งพระอรหันต์ที่บ้าน คือพ่อกับแม่ ขอให้ทำบุญกับพ่อแม่ก่อนทำบุญกับพระ ข้อ 2 ให้คิดดีทำดีกับแผ่นดิน ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติ และข้อสุดท้ายคือหมั่นภาวนารักษาศีล เพียงเท่านี้ท่านคิดการใดก็จะสมหวัง พบเจอแต่ความสำเร็จ ดังมีแก้วสารพัดนึกอยู่ติดกาย และนี่คือเรื่องราว 5 สุดยอดเครื่องรางมหาอำนาจที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ mcot.net ครับ